Olight PL Mini 2 Valkyrie 600 lumens natural white spread beams pattern. Olight PL Mini 2 Valkyrie Olive Drab Green Limited Edition Olight PL Mini 2 นะครับ Valkyrie ตัวนี้เป็น ODG นะครับ หรือว่า Olive Drab Green นะครับ สีเขียวมะกอก Limited Edition นะครับ ตัวนี้มีความสว่างสูงสุดที่ 600 lumens นะครับ แล้วก็เป็นแสงที่เป็นออกแนวค่อนข้างที่จะกว้างกระจายนะครับ แสงไปได้แค่ 100 เมตรเท่านั้นนะครับ แต่ไฟฉายติดปืนตัวนี้ก็ไม่ได้ออกแบบมาให้ส่องไกลอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเกิดเรา จะใช้งานไฟฉายตรวจการนะครับ กับอาวุธปืนเนี่ยเป็นระยะใกล้นะครับกับกลาง ซึ่งก็เป็นการใช้งานที่เหมาะสมแล้วนะครับสำหรับราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ 2,000 ปลายๆนะครับ ประมาณ 2,900 นะครับ โดยประมาณ หรืออาจจะ 3,000 นิดๆนะผมจำราคาไม่ได้นะ เพราะตัวนี้ตัวแทนจำหน่ายส่งมาให้รีวิวนะครับ แล้วส่วนเรื่องราคาเนี่ยไปดูในไลน์ของ Thai Power Light นะครับ หรือว่า TPL ได้ หรือไม่ก็สอบถามไปที่ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ตูน LE นะครับ ก็คือ TOON วรรค L แล้วก็ E นะครับ หรือว่า Tsunami นะครับ เป็นคนส่งมาให้ผมรีวิวนะครับแล้วผมก็ซื้อกับเขาด้วยนะครับ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นพี่สมเกียรติประทีปพงศ์นะครับ ที่ Triple P คลองถมนะครับ PPP หรือว่า 3P คลองถมนั่นเองนะครับ อยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอีกคนหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวแทนจำหน่ายคนอื่นๆด้วยนะครับ ของบริษัท Thai Power Light หรือซื้อจากเว็บไซต์ thaipowerlight นะครับ .com ได้เลยนะครับ TPL หรือว่า Thai Power Light นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็มันจะมาในกล่องแบบขนาดไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้ เราเปิดตัวอุปกรณ์ข้างในออกมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวตัว Valkyrie PL นะครับ ตัวมินินะครับ เวอร์ชันแรก แล้วก็ PL mini สีอื่นๆไปแล้วด้วยนะครับ ทั้งสีดำ สีเทา แล้วก็สี Desert Tan ครับ คราวนี้มาในสี Olive Drab Green หรือว่าสีเขียวนะครับ ซึ่งก็สวยงามดี มาในถาดกันกระแทกนะครับ เราเอาตัวอุปกรณ์ออกมา ซึ่งด้านหลังก็จะมีคำเชิญชวนและคำขอบคุณของ Olight นะครับ บอกไว้ด้วยว่าเป็น ความยินดีความขอบคุณนะครับที่เขา มีวันนี้ได้เพราะว่าพวกเรานะครับ พวกเราสนับสนุนเขาคือซื้อของเขานั่นเองนะครับ เราเปิดมาข้างในตัวฝาก็จะมีรายละเอียดคู่มือนะครับ บอกไว้ในนี้จะมีอะไหล่นะครับ ซึ่งเป็นสกรู 2 ตัว มีตัวโบลต์ขวางนะครับ ตรงนี้จะเป็น 1913 นะครับ เป็นโบลต์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานกับ เมาส์ Picatinny นะครับโอ้ราง Picatinny ขนาด 20 มม มาตรฐาน NATO นะครับ แล้วก็จะมี Allen Key หรือบล็อก L นะครับให้มา ในนี้จะมี MCC Cable นะครับ ซึ่งเป็น MCC Cable รุ่น Special นะครับ ไฟฉายตัวนี้ยังคงใช้ MCC Cable Special ก็คือฝั่งนี้เสียบกับแหล่งพลังงานหรือแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ตัว plate MCC Cable ตัวนี้นะครับ แปะเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์แบบนี้ได้เลยนะครับ ทันทีก็จะเกิดการ ถ่ายเทพลังงานจากแหล่งพลังงานไปที่ตัวอุปกรณ์ทันที ก็คือชาร์จเข้าไปในตัวอุปกรณ์ ซึ่งไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ติดปืนพกสั้นนะครับ ก็ ไม่มีช่องใส่แบตเตอรี่ก็คือเป็นแบตเตอรี่ built-in นะครับ ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่เพิ่มแล้ว ซื้อมาตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะครับ เราแค่ชาร์จไฟเข้าไปเฉยๆนะครับ แต่ข้อด้อยของมันก็คือแบตเตอรี่ข้างในใช้งานไปนานๆ 5-6 ปีอาจจะเสื่อมนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราใช้งานประมาณ 2-3 ปีเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วกับไฟฉายที่มีขนาดไม่ใหญ่แบบนี้ แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ อยู่ที่ 2,000 ปลายๆ 3,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะครับ ส่วนสาย MCC รุ่นธรรมดานะครับ ที่มันเป็นไม่ได้เขียนว่า Special แบบนี้นะครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ มันจะไม่ดูด ที่เป็นสายใช้กับพวก S1R อะไรพวกนี้ S2R นะครับ แบบธรรมดาแบบนี้มันจะไม่ดูดนะครับ มันจะดัน จะผลักกันนะครับทำให้ใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือ รุ่นพวกนี้ต้องใช้ Special นะครับ เท่านั้นถึงจะชาร์จได้นะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ผมเคยรีวิวตัวไฟฉายพวกนี้ไปแล้วนะครับ ในคลิปเก่าๆไปหาดูได้เลยนะครับ ตัวไฟฉายก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาให้ใช้งานกับปืนพกสั้นนะครับ มีขนาดก็คืออยู่ในฝ่ามือเนี่ยเล็กนะครับกำเกือบจะมิดเลย แล้วก็มีโครงสร้างที่ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ Anodize สีต่างๆ ซึ่งเวอร์ชันตัวนี้ก็จะเป็นสี ODG หรือว่า Olive Drab Green นะครับ OD Green บางคนจะเรียกแบบนั้นนะครับ ก็คือสีเขียว มะกอกนั่นเองนะครับ ก็จะมีสีที่เห็นได้ชัดในวิดีโอว่าเป็นสีเขียวเลยนะครับ สวยงาม มากๆเหมือนกันตัวหนึ่งนะครับ Olight ทำตัว Limited สีนี้ออกมาในหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Warrior X นะครับ Pro นะครับ Warrior X นะครับ M2R Pro นะครับ แล้วก็จะมีในพวก i5T i5 i3T อะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวก I1R version 2 นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Weapon Light ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PL Bladder นะครับ ที่มีตัวสีเขียวแบบนี้นะครับ ตัวแรกที่ทำ Limited ออกมาจะเป็นสี Desert Tan นะครับ ตามมาด้วย Titanium Grey ซึ่งเป็นรุ่น Exclusive จริงๆ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ตัวนั้นราคารู้สึกจะ เท่าไหร่นะ 999 หรือไงเนี่ย ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าก็แพงนะครับ ไม่ใช่ 999 บาทนะ เหรียญนะครับ คือแพงอ่ะ 6-7 พันนะครับ ตัวหนึ่งตัวนั้นนะครับ เป็นไทเทเนียม แล้วก็ออกมาเป็นสี Gunmetal Grey ก่อนหน้านี้นะครับ รีวิวไปแล้วด้วย แล้วก็มาเป็น OD Green ตัวนี้นะครับ หน้าตาของไฟฉายตัวนี้ก็จะมีลักษณะคือเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเมาส์นะครับอยู่บริเวณด้านบนของตัวไฟฉาย เป็นเมาส์ที่ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีตัว กลไกล็อกนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบบานสวิงแบบนี้นะครับ เป็น เดือยล็อกแบบนี้นะครับ เราแค่อ้าบานสวิงออกตัวเมาส์เองก็จะขยายออกอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในอาวุธปืนนะครับ ด้านบนจะเห็นว่ามีคำว่า GL นะครับ หรือว่า Glock นั่นเองนะครับ ใช้งานกับปืน Glock ได้นะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างสไลด์นะครับของเมาส์แบบนี้นะครับ ในรุ่นเวอร์ชัน2นะครับ คือตัวนี้นะครับ ก็จะมีเมาส์ที่สามารถจะเลื่อนไปหน้าไปหลังได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับตัวอุปกรณ์ให้เข้ากับปืนขนาดต่างๆ รุ่นต่างๆ ได้ง่ายดายนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์เองสามารถที่จะถอดออกมาได้ด้วยนะครับ เป็น removable mouse นะครับ removable mouse นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นมากกว่ารุ่น PL Mini รุ่นแรก ซึ่งเลิกผลิตไปแล้ว แล้วตัวนั้นก็สว่างแค่ 400 lumens นะครับ ตัวนี้ 600 lumens เลย สว่างกว่าอีกตั้ง 200 lumens นะครับ ประมาณ 50% นะครับ สว่างขึ้น 50% เลย แล้วก็ มี แสงที่อมเหลืองแล้วก็บานกระจายมากกว่ารุ่นแรกด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้าของ bezel นะครับ เราจะเห็นว่าเป็น stainless steel สีดำนะครับ รอบ bezel นี้ แล้วก็จะมี LED ข้างในนะครับ เท่าที่ดูน่าจะเป็น Cree XPL หรือเปล่า หรือไม่ก็เป็น Osram P9 นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า LED เป็นรุ่นอะไร เพราะว่า Olight ไม่ได้บอกไว้นะครับ ด้านหน้าเป็นกระจก Temper Glass นะครับ มีซีลกันน้ำกันฝุ่นละอองไว้ด้วย แล้วก็ตัวบริเวณด้านหน้านี้ก็จะมีการสกู๊ปเนื้ออลูมิเนียมออกตรงนี้คือเพิ่มความ ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าเนื้ออลูมิเนียมมันบาง มันก็จะมีพื้นที่ให้อากาศเข้าไปสัมผัสตัว reflector หรือว่าตัว bezel ได้มากขึ้น แล้วก็ลดน้ำหนักความหนาของตัวอุปกรณ์ไม่ให้มันดูทื่อจนเกินไปด้วยนะครับ บริเวณด้านข้างขวามือนะครับของตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีสกรูยึดตัวเมาส์ที่บอกนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ PL Mini 2 Valkyrie แล้วมี product number หรือ serial number นะครับอยู่ด้วย แล้วสัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นตัวสไลด์นะครับ ทันทีที่เราคลายเมาส์แล้วเราสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งเมาส์ไปหน้าไปหลังได้แบบนี้นะครับ แล้วเราล็อกมันก็จะอยู่กับที่มันไม่สามารถที่จะเลื่อนได้แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าเขาทำเอาไว้ทำไมนะครับ ด้านหลังจะเป็นส่วนที่ มีสวิตช์นะครับ เป็น ambidextrous switch นะครับ หรือว่าเป็นสวิตช์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นแบบกดลงนะครับ ดันลงข้างล่างแบบนี้นะครับ จะเห็นในวิดีโอว่าเป็นการเลื่อนลงแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ โดยสวิตช์เองก็จะมีกลไกก็คือ ถ้าเรากดดันสวิตช์ค้างไว้แบบนี้จะเป็นการเปิด momentary ทันทีที่เราปล่อยนิ้ว ไฟจะดับทันที แต่ถ้าเรากด แล้วยกนิ้วออกเลยนะครับแบบนี้ นะครับ เหมือนคลิกเมาส์คลิก on off นะครับ ก็จะเป็นการเปิดแสงค้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดจากด้านไหนก็ตามนะครับ ฝั่งนี้จะมีชื่อยี่ห้อ Olight นะครับ แล้วจะมี indicator เป็นไฟบอกสถานะแบตเตอรี่เมื่อเหลือน้อยจะเป็นสีแดงนะครับ รู้สึกจะต่ำกว่า 10%หรือ 30%ก็จะเป็นสีแดงกระพริบหรือว่าเป็นสีแดงค้างเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว MCC port นะครับ หรือเป็น Magic Induction Port เนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านล่าง ซึ่งก็จะไม่รบกวนการใช้งาน หรือว่าไม่ทำให้มันดูเกะกะอะไรนะครับ แล้วก็ตัว port นี้ก็จะมีประสิทธิภาพในการชาร์จไฟ ที่สูงสุดรู้สึกจะเป็น 1.0A หรือว่า 2.1A นี่แหละนะครับ แต่ว่าการชาร์จก็ทำได้อย่างง่ายดายด้วยการเอา magnetic induction แปะเข้าไปแบบที่ผมบอกให้ดูตะกี้นะครับ ก็คือแค่วางลงไปแค่นี้นะครับ มันก็จะ ชาร์จเลยนะครับ ชาร์จมีไฟสีแดงขึ้นเขียวคือเต็มแดงคือชาร์จอยู่นะครับ ยกออกแบบนี้ก็เสร็จนะครับ เรียบร้อย โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของจุกหาย port ปิดไม่สนิทนะครับ เพราะอันนี้มันกันน้ำแน่นอนนะครับ ชาร์จแบบเหนี่ยวนำ พลังงานแม่เหล็กเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์เองก็เป็น บานสวิงตัวนี้เป็นโลหะนะครับ มี tension ค่อนข้างดีเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น Olight PL mini 2 นะครับ OD Green คราวนี้เราลองมาดูการใช้งานกับอาวุธปืนบ้างนะครับ ผมจะลองกับปืน full size ก่อนนะครับ จริงๆ ตัวนี้คือออกแบบมาให้ใช้กับปืน sub compact นะครับ ซึ่งไม่ใช่ full size เป็น compact แล้วกัน ตัวนี้เป็น Glock 19 Gen 2 Gen 4 นะครับ เป็นปืนผมเองแหละ ปืนใช้งานนะครับ ก็เคลียร์ปืนก่อนนะครับ เอา magazine ออกนะครับ ดูนะครับ ไม่มี นะครับค้างเลื่อนปืนนะครับ แล้วก็เอาตัวไฟฉายตัวเก่าออก ผมรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ตัวตะกี้ที่ใส่ไว้ คราวนี้เราลองใช้งานก็คือวิธีก็คือเราคลายเมาส์ก่อนนะครับ จะเห็นว่าเมาส์จะมีระยะในการเคลื่อนที่นะครับอ้าออกแบบนี้ได้ แล้วก็จะมีร่องแบบนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ตัวร่องข้างบนที่เขียนว่า Glock GL เนี่ยนะครับให้เข้าไปในร่องที่ตรงกันนะครับ วิธีก็คือเราสไลด์ตัวอุปกรณ์ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ เมาส์อยู่ข้างหลังแบบนี้ แล้วเรากดเมาส์ให้อ้าออก เราวางเมาส์ลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะยึดอยู่แล้วนะครับ แต่มันยังไม่แน่น วิธีทำให้แน่นก็คือเราสามารถที่จะดันล็อกได้เลย แต่ว่าตัวสวิตช์มันจะอยู่ห่าง เพราะฉะนั้น ไฟฉายตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานกับปืนหลายขนาดนะครับ ตัวนี้จะเป็น compact sub compact full size นะครับ ก็ยึดเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ดันตัวอุปกรณ์ถ้าถอยหลังแบบนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาในร่อง trigger guard พอดีนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ดันตัว เมาส์เข้าไป ลักษณะของไฟก็จะอยู่ ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่ติดตั้งเข้าไปกับ Glock 19 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น gen ไหนๆก็ตามที่มี Picatinny ตั้งแต่ gen 3 ขึ้นไปนะ gen 3 gen 4 gen 5 นะครับ มีร่องแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น gen 1 นะครับ ไม่มี 2 ก็ไม่มีร่องนี้นะครับ ติดตั้ง weapon light ไม่ได้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปก็จะเป็นลักษณะคือมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ หลบๆหน่อย ซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อดีก็คือเวลาเรายิงแก๊สมันจะออกบริเวณด้านหน้า bezel นะครับทำให้แก๊สเนี่ยมารบกวนบริเวณเลนส์นะครับ มาบังเลนส์ทำให้เลนส์ไม่ใส แล้วแสงก็จะ drop ลง แต่ตัวนี้คือมันเข้ามาข้างในนะครับ เวลายิงแก๊สที่จะเข้ามาโดนตรงนี้ก็จะน้อยลง ไม่เหมือนกับพวก full size แบบนี้นะครับ ผมเอาให้ดูนะ เห็นไหมฮะ เวลาเราใส่ถ้าเกิดปกติคือมันจะยาวมาอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรายิงเนี่ยแก๊สมันจะออกมาจากด้านบนนะครับ แล้วมันจะมาโดนบริเวณ ด้านบนเราอาจจะเลอะมาที่เลนส์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่มี ตัวเขม่าติดอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแสงที่แรงกว่า แล้วก็ใช้งานได้นานกว่านะครับ คือเป็นตัวเต็มน้ำหนักมากกว่าด้วยนะครับ ก็จะได้อย่างเสียอย่างนะครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งเข้าไป แล้วการใช้งานก็คือสามารถที่จะกดนะครับ เปิดปิดจากฝั่งไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการ หรือว่าจะใช้นิ้วชี้นะครับ ดันก็ได้ด้วยการดันลงนะครับ ถ้าเราดันแล้วกดนิ้วค้างไว้แบบนี้ไฟจะติดตลอด เมื่อปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟจะดับทันทีนะครับ นี่ก็เป็นการใช้งานส่วนการเปิด ให้มันติดตลอดก็เพียงแต่ดันสวิตช์ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรายกมือขึ้นมาเร็วๆ แสงจะเป็น white light นะครับ hotspot โตมากเลย ใหญ่ อมเหลืองๆนะครับ แล้วก็มี spill ที่หนาด้วยเหมาะกับการใช้งานตรวจการ เราเห็นคลิปต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง เรื่อง runtime นะครับ อันนี้ 600 lumens นะครับ ใช้ได้ 1 นาทีนะครับ แล้วแสงจะ drop ลง นะครับ เหลือ 60 lumens นะครับ ในตารางนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านคู่มือสักครู่หนึ่งนะครับ ในนี้บอกว่า แสงนะครับ 600 lumens นะครับ ที่ maximum นะครับ ใช้ได้ 1 นาที นะครับ ความร้อนเกินมันก็จะ drop ความสว่างลงนะครับ แล้วก็แสงจะใช้งานได้อีก 60 ลูเมนนะครับ ได้อีกชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระดับการป้องกัน IPX6 นะครับ IPX6 Impact 1 เมตรนะครับ น้ำหนักอุปกรณ์ทั้งหมดเลยแค่ 73 กรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าเบามากนะครับ นี่ก็เป็นฟีเจอร์ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆ ราคา 2,000 ปลายๆนะครับ ใน Family มันก็จะมีสีดำนะครับ แบบนี้ สี Gunmetal Gray แล้วก็สี Desert Tan นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นล่าสุดก็คือเป็น OD Green นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ รีวิวเพียงเท่านี้แหละนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ นี่คือ Olight PL mini 2 Valkyrie นะครับ สี Limited Black Gunmetal Gray Desert Tan แล้วก็ Olive Drab Green ขอบคุณมากนะครับ HEBI RAIDEN out.